เนาะ ในส่วนนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมเนาะที่ได้มีปัญหาเรื่อง การปรับให้เงินเหมาจ่ายรายหัวเนี่ยไปอยู่ที่คลินิกนะคะนั้นคลินิกก็จะต้องมีการพิจารณาเพื่อที่จะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลรับส่งต่อและอาจจะมีประเด็นที่คลินิกบางคลินิกนะคะที่อาจจะปฏิเสธการส่งตัวตรงนี้เราก็มอนิเตอร์อยู่เพื่อที่จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกและได้ร้องขอทางโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยให้รับผู้ป่วยไว้ดูแลโดยมีการเบิกจ่ายจากกองทุน
อืม
โอ พี Anywhere ด้วย อันนี้เป็นสถานการณ์นะคะ วันนี้รับเรื่องไปก็อาจจะยังมีประเด็นอยู่ที่ ภาคประชาชนหรือว่าตัวผู้ป่วยเองอาจจะยังไม่ได้รับความสะดวก ที่ได้รับใบส่งตัวจากคลินิกไปที่โรงพยาบาล ซึ่งตรงนี้เรามอนิเตอร์มาตลอดตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยก็รับทราบความเดือดร้อนของของภาคประชาชนและผู้ป่วยนะคะที่อาจจะมีความติดขัดในเรื่องของใบส่งตัว เราก็ออกหน้างานมาโดยตลอดที่ให้คลินิกได้มีความเข้าใจในเรื่องความสบายใจแล้วก็ความมั่นใจในการเบิกจ่ายที่จะส่งตัวผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลตามความเจ็บป่วยของของผู้ป่วยนะคะ ตรงนี้ก็ก็รับรับเรื่องมาถ้า ผู้ป่วยเองยังมีข้อติดขัดเราก็แก้เป็นเคสเคสโดยภาพใหญ่เนี่ยก็แก้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็อาจจะเหลืออีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อร้องเรียนกับกรณีผู้ป่วยกับกรณีคลินิกนะคะที่อาจจะยังไม่เข้าใจกันแล้วก็มีการเจ็บป่วยบางโรคที่คลินิกก็ยังยังมีข้อติดขัดที่ไม่ยอมส่งตัวนี้เราก็แก้เป็นเคสเคสเป็นเป็นรายๆไปแล้วก็กรณีคลินิกที่อาจจะไม่อำนวยความสะดวกเนี่ยเราดำเนินการตามมาตรา
อืม
ห้าเจ็ด ห้าเก้า นะคะมาตรา ห้าเก้า ก็คือความไม่ไม่สะดวกที่ให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ค่ะตรงนี้เราก็มีกรรมการพิจารณาข้อร้องเรียนตรงนี้แล้วก็อาจจะมีกระบวนการในเรื่องของการจัดการคลินิกที่ไม่ให้ใบส่งตัวนะคะตรงนี้เราก็ได้นำเรียนภาคประชาชนเนาะในวันนี้นะคะกับสภาผู้บริโภคนะคะในวันนี้นะคะ
ครับ
และส่วนในเรื่องของกระบวนการที่มันมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยที่เป็น อาจจะเป็นปัจจัยหลักทีเดียวที่ให้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการส่งตัวเนี่ยก็คือในเรื่องของการปรับเรื่องการจ่ายเบิกจ่ายเรียกว่ากองทุนผู้ป่วยนอกของกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งออกแบบ
อืม
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะต่างจากต่างจังหวัดเนื่องจากว่า
อืม
หน่วยบริการในกรุงเทพมหานครเป็นเป็นคลินิกเอกชน
ครับ
ค่อนข้างเยอะที่มาร่วมจัดบริการนะคะรูปแบบอาจจะแตกต่างจากต่างจังหวัด ก่อนหน้าปีหก หกสี่ถึงหกหกเนี่ยจ่ายเป็น fee schedule เนาะก็ต่างคนต่างเบิกนะคะก็คลินิกชุมชนอื่นก็เบิกโรงพยาบาลรับส่งต่อก็เบิกทำให้เม็ดเงินที่เป็น
ครับ
overall งบประมาณภาพรวมไม่เพียงพอนะคะ
อืม
อาจจะจ่ายต่ำตอนนั้นน่ะคลินิกก็ร้องเรียน
ครับ
ร้องเรียนมาว่าเอ๊ะให้บริการไปแล้วจ่ายไม่เต็มเนื่องจากว่าก็จำนวนรายการที่เบิกมันเยอะกว่าเงินเพราะฉะนั้นก็ต้องหาตามสัดส่วนนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
ตรงนี้ก็คลินิกร้องเรียนซะส่วนใหญ่เราก็มีคณะกรรมการเรียกว่าอปสขนะคะคือกรรมการที่ดูแล บริหารจัดการเงินกองทุนเนี่ย สปสขเนี่ยก็มี
อืม
ประธานมีมีองค์ประกอบนะคะมีทั้งส่วนผู้ให้บริการผู้รับบริการนะคะแล้วคือภาคประชาชนเนาะแล้วก็มีคลินิกชุมชนอบอุ่นที่เป็นผู้ให้บริการในองค์ประกอบตรงนี้มีครบหมดแล้วก็มีการพิจารณาการว่าปัญหาที่คลินิกร้องเรียนเรื่องเรื่องการเบิกจ่ายได้เงินไม่เต็มพอยต์พอยต์ไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะ
อืม
ก็มาพิจารณาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเห็นชอบว่ามีการปรับเปลี่ยนอ่ะถ้างั้นเอาเงินไปไว้ที่คลินิกเลยคลินิกบอกว่าอยากดูแลประชาชนของตนเองซึ่ง
อืม
ภายใต้ member ของตัวเอง ก็มีการปรับเปลี่ยนหลังหนึ่งมีนาคมเป็นต้นมานะคะแต่พอหลังหนึ่งมีนาคมกลายเป็นพอรับเงินไปแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องการส่งตัวนะคะ
อืม
ในในรูปแบบของเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นให้คลินิกรับเงินไปเนี่ยตอนนี้เราก็มอนิเตอร์แล้วก็มีสถานการณ์ว่าเอ๊ะรูปแบบนี้ดีหรือไม่ดีนะคะตอนนี้ก็มีข้อคิดเห็นหลายข้อเหมือนกันที่ในเรื่องของกระบวนการรูปแบบการจ่ายเงินนะคะตอนนี้โดยเฉพาะในส่วนของกทมเองคณะกรรมการเนี้ยก็มีมอบคณะหนึ่งที่ให้มีการดูซิว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบไปไปรูปแบบไหนเพื่อที่จะให้เหมาะกับบริบท
แบบไหน อืม
แล้วก็แก้ไขปัญหาในส่วนที่ปัญหาที่เกิดที่จากการเปลี่ยนโมเดลนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นค่ะเราออกแบบมา ระดมสถานการณ์เนาะปัญหาแล้วก็โอกาสที่จะปรับเปลี่ยนไปได้กับสถานะเม็ดเงินเนี่ย
อืม ครับ
เพื่อที่จะให้ระดมความคิดเห็นเราจัดเวทีอยู่ค่ะมีคณะทำงานนะคะแล้วตอนนี้ก็คือรับฟังความคิดเห็นจากฝั่งคลินิกไปละผู้ให้บริการ
อืม ครับ
ว่ารูปแบบที่เขาคิดว่าจะอยู่ได้หรือว่า
อืม
สามารถที่จะมีศักยภาพในการให้บริการเนี่ยต้องมีรูปแบบการจ่ายเงินเป็นอย่างไร
ครับ
ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยวันจันทร์นี้ค่ะก็จะรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มโรงพยาบาลค่ะกลุ่มโรงพยาบาลก็มีหลายส่วนเนาะก็จะมีโรงพยาบาลมหาลัยมีโรงพยาบาลเอกชนค่ะมีโรงพยาบาลสังกัดกทมแล้วก็มีโรงพยาบาลสังกัด
อืม
กระทรวงสาธารณสุขเช่นเลิศศิลป์ราชวิถีอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
วันที่หนึ่งเนี่ยเชิญมาทุกแห่งเลยค่ะแล้วก็แบ่งเป็นเป็นขั้นตอนนะคะว่าประเด็นที่โรงพยาบาลรับส่งต่อที่จะช่วยดูแลประชาชนกรุงเทพมหานครเนี่ยควร
อืม
มีความเห็นว่าจะมีรูปแบบการจ่ายเงินอย่างไรถึงจะทำให้ลดแกลบลดปัญหาที่เกิดค่ะ
อืมครับ ครับ ครับ
แล้วก็ step ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มอื่นๆค่ะจะเป็นกลุ่มนักวิชาการค่ะแล้วค่อยมาสกัดคาดว่าในปีหกแปดค่ะก็อาจจะมีการรูปแบบการปรับเปลี่ยนที่เหมาะสมขึ้นค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ ผมผมถามย้ำเพื่อความเข้าใจนิดหนึ่งอะครับว่า ทุกวันเนี้ยที่ใช้ Capitation หรือเหมาจ่ายเนี่ย คือ คือคลินิกต้องตามจ่ายผู้ป่วยที่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ถูกต้องไหมครับ
โดยโดยหลักการเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเราได้รับงบประมาณกองทุนผู้ป่วยนอกมา
อ๋อ
เป็นรายหัวต่อประชากรค่ะ
ครับ ครับ
นี้ในโดยหลักการก็คือคนที่รับรายจ่ายรายหัวไปก็จะมีต้องต้องมีความเสี่ยงในการดูแลผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยดีท่านสุขภาพดีท่านก็อาจจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ว่าท่านก็ต้องต้องมาดูแลกลุ่มป่วย
อืม
ซึ่งในสัดส่วนนี้ในประชากรเนี่ยก็ต้องมี sharing risk ค่ะมีกลุ่มดีไม่ต้องเสียเงิน
อืม
กลุ่มป่วยท่านก็ต้องตามไป
ครับ ทีนี้ในถ้าเกิดจะมีการปรับอะคาดว่าจะปรับช่วงไหนครับต้นปีงบประมาณหกแปดหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งตุลา
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ฟันธง
เรา อะ
ค่ะไม่ได้
ตั้งเป้าตั้งเป้าคาดหมาย
ตั้งเป้าไว้ก็ตอนนี้เป็นหัวข้อที่ระดมความคิดเห็นจากภาคส่วนเนี่ยก็จะเป็นการเบิกจ่ายการบริหารกองทุนผู้ป่วยนอกปีหกแปด
ไว้ ครับ
ค่ะ
แนวโน้มรูปแบบการจ่ายในอนาคตจะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้รับฟังมาหมดค่ะ เพราะว่ารูปแบบบอกแล้วว่าของกทมที่บอกว่ามีหลายโมเดลเนาะ
ครับ
เราลองมาหลายรูปแบบแล้วในโมเดลหนึ่ง สอง สามสี่มาจนถึงห้าตอนนี้เป็น
อืม
ห้าจุดสอง แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะในหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยยกตัวอย่างนะคะ เช่นเงินไอ้เหมาจ่ายรายหัวเนี่ยก็เอาไปให้โรงพยาบาลค่ะ แล้วโรงพยาบาลเป็นผู้ถือเงิน แล้วก็ให้หน่วยบริการประจำแล้วก็หน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยเป็นคนเป็นลูกข่ายนั้นเขาก็จะพูดคุยกันจากแม่ข่ายกับลูกข่ายแล้วก็
อืม อันนี้เคยลองแล้วเหรอครับหรือว่ากำลังจะลอง
อันนี้มีแล้วมีแล้วค่ะ เรียกว่าโมเดลสอง
อ๋อครับ
ในประชากร สามจุดหก ล้านคนของหลักประกันเนี่ยก็มีโมเดลนี้ยังอยู่อีกประมาณหนึ่งล้านแปดแปดแสนถึงหนึ่งล้าน
อ๋อ อืม ครับ
ที่อยู่ที่อยู่ในโมเดลนี้ค่ะ
ก็ก็แปลว่าในอนาคตอาจจะมีโมเดลหกแต่ยังนึกไม่ออกใช่ไหมครับ
แล้วก็ ก็อยู่ในช่วงที่ฟังความคิดเห็นอยู่
ครับ แล้วที่คลินิกเสนอว่าควรจะแยก
ค่ะ
ตัวแทนคลินิกเสนอว่าควรจะแยกงบ อ่าที่คลินิกกับงบโรงพยาบาลกันออกมาอันนั้นยังไงฮะ
อ่า ค่ะอ่าตอนนี้ก็รับฟังความคิดเห็นก็มีหลายหลายท่านได้ออกแบบเหมือนกันว่า ความเสี่ยงอยู่ที่ถ้าผู้ป่วยอยู่ใน member ของคลินิกอ่ะเป็นผู้ป่วยที่ต้องการการรักษาและขั้นสูงเยอะ ตรงนี้ก็จะกินเงินของคลินิกค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคลินิกก็อาจจะอยากลดความเสี่ยงว่าตัดกองทุนไปให้โรงพยาบาลเลยไหมสำหรับดูแลกลุ่มที่ต้องไปโรงพยาบาลจริง
อื ม ก็คือไม่ต้องตามไปจ่ายส่งต่อ
ๆอ่าค่ะแต่ว่าตัวเลขจะเท่าไหร่ล่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมีนักวิชาการมาช่วยเราคิดนึงว่าเรารับเหมาจ่ายรายหัวเนี่ยดูทั้งหมดของการป่วยผู้ป่วยนอกเนี่ยมา
แล้ว
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ยเราจะต้องมีแบ่งสัดส่วนออกไปดูผู้ป่วยหนักเท่าไหร่
อ๋อ
อ่ากลุ่มดีล่ะต้องมีค่าใช้จ่ายไหม หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเอาให้กลุ่มปกติเนี่ย เท่าไหร่
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราก็คือคิดเป็นก้อนรวมๆเหมาจ่าย รัฐบาลเหมาจ่ายมาให้
ครับแล้วเราต้องของบเพิ่มไหมครับ
ค่ะ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มียังไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้นต้องมาดูเรื่องตัวเลขว่าเอ๊ะป่วยหนักของคนกรุงเทพมหานครแตกต่างจากต่างจังหวัดกี่มากน้อย
อ๋อ อืม
ตอนนี้ที่เห็นชัดๆก็คือว่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์ ขวัญประชา
อาครับ
ได้นำเรียนอยู่ว่าบริบทกรุงเทพเนี่ยมันมีแต่ปฐมภูมิมีหน่วยบริการประจำคือศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยซึ่งเทียบกับต่างจังหวัดแล้วเป็น โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลชุมชนมีเตียงรับผู้ป่วยเรียกว่าทุติยภูมิ
เข้าใจ ครับ
และในกทมมีแกลบตรงนี้ค่ะ
อาๆ
จริงๆนโยบายรัฐบาลมีโรงพยาบาลห้าสิบเขตห้าสิบโรงพยาบาลนะคะแต่ก็อาจจะยังไปไม่ถึง
ครับ อืม ครับ จริงจริง
ค่ะ
ๆ สปสเนี่ย ส ส สถานะเขาเป็นปฐมภูมิหรือทุติยภูมิกันแน่ครับ
ตรงนี้ก็เลยไม่ไม่มีใครชี้ชัดเหมือนอาจารย์ขวัญประชาได้ชี้นำเมื่อกี้
ครับ
จริงมันควรมีทุติยภูมิซึ่งก็จะเป็นโรงพยาบาลอีกเพื่อที่จะรองรับสำหรับปฐมภูมิและเป็นที่พึ่งพิงแล้วก็
อ๋อเข้าครับ เหมือนอืม
เกินขีดความสามารถถึงจะไปใช้จ่ายขั้นสูงในทุติเอ้ยในตติยภูมิและโรงเรียนแพทย์
ครับ ถ้า ถ้าพูดถึงสิ่ง
นั่นเรา
สิ่งใน อ่า ในพื้นที่กทมที่ยังไม่เคยทำ ก็คือว่าหาหน่วยทุติยภูมิเป็นครับ เหมือนโรงพยาบาลชุมชนในต่างจังหวัด
ตรงนี้ตรงนี้ก็จะชัดเจนขึ้นแต่จริงๆแล้วในโมเดลห้าที่พูดถึงเนี่ยศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยเป็นเป็นคนทำหน้าที่นี้อยู่เพียงแต่กทมก็ยังไม่ได้บอกว่าศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยต้องมีเตียงแต่ตอนนี้ตอนนี้ทางศูนย์บริการสาธารณสุขเมื่อกี้อาจารย์ดวงพรได้ชี้นำว่าตอนนี้เรามีเตียง
อืม
observe และในศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วก็อาจจะมีช่วงของการพัฒนาไปเพื่อที่จะพร้อมในเรื่องของการเป็นโรงพยาบาลทุติยภูมิในเขตกทม
ครับ ถ ถ ถ้า ถ้าสมมุติว่า สมมุตินะครับว่า เรามีการคุยกับกทมไหมครับว่า จะให้สปสเขาเป็นครับเหมือน เหมือนโรงบาลชุมชน
จริงๆเนี่ยโดยบทบาทเนี่ยเขาเป็นหน่วยบริการประจำนะคะเพียงแต่ว่าพอเขาเป็นกทมแล้วก็ลูกข่ายเราเป็นเอกชนมันเลยอาจจะต่างสังกัดกันนิดนึงทางกทมก็เลยบอกว่าในเรื่องของการบริหารเงินกองทุนเนี่ย
ตาม อ๋อ ครับเข้าใจ อืม
จะให้ให้สปชเป็นเป็น
เข้าใจครับ
clearing house พอเป็น clearing house มันก็เลยเรื่องเงินด้วยแล้วก็เรื่องบริหารเครือข่ายมันไม่ไปด้วยกัน
อืม อืมเข้าใจแล้ว อือๆ ๆ อืม
จริงๆแล้วคน เรื่องเงินด้วยกับเรื่องบริหารเครือข่ายมันถ้าไปอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อาจจะ
อืม ครับ ครับ อยาก
มีการอำนาจการต่อรองหรือว่ามีการพูดคุยกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันมากยิ่งขึ้นก็
ครับ
ก็อาจจะดีก็
ครับ
อาจจะเป็นอีกรูปแบบ
อา สุด สุดท้ายอยากให้คุณหมอสรุปอะครับว่า อ่า ป ประชาชนที่มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องใบส่งตัวเนี่ย ณ ช่วงเวลาไหนที่อาจจะไม่ต้องใช้ใบส่งตัวแล้ว หรือปัญหาจะยุติลงได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอ พอพรอเจกต์ภาพให้เห็นเงี้ยครับ
ขอบ ค่ะขอบคุณนะคะจริงๆในช่วงที่มีการบริหารข้อร้องเรียนแล้วก็มีการช่วยเหลือประชาชนที่มีปัญหาเรื่องใบส่งตัวเนี่ยเรารับมาโดยตลอดนะคะแล้วก็พยายามแก้เคสให้นะคะโดยบางเคสเนี่ยเรามีกองทุนที่สปชมีกองทุนอยู่แล้วเรียกว่า โอ พี แอนด์ เอส นั้นตรงนี้เนี่ยก็ถ้าโรงเป็นคนไข้โรงพยาบาลอยู่แล้ว เราเดินสายไปหาโรงพยาบาลรับส่งต่อทุกแห่งเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ดูแลกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นคนไข้เขาอยู่แล้วนะคะ คือคนไข้หนัก คนไข้หลังการผ่าตัด คนไข้ที่ต้องการการรักษาขั้นสูงเนี่ยทางโรงพยาบาลรับส่งต่อยินดีค่ะ แล้วก็มีกองทุน โอ พี เอส ดูแลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังมีปะปนกันระหว่างกลุ่มผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องไปโรงพยาบาล
อืม
กับกลุ่มผู้ป่วยที่เดินไปเองค่ะ โรงพยาบาลรับส่งต่อเขาก็จะมีความแออัดค่ะ ซึ่งเขาอาจจะรับไม่ไหว
ครับ
ก็เลยจะตั้งตั้งด่านไว้ก่อน ยังไงก็จะต้องกลับมารับใบส่งตัวก่อนนะ เพื่อให้กลับให้ปฐมภูมิเขาพิจารณาแล้วค่อยส่งตัวตามระบบ ทีนี้มันก็เลยยังมีการสื่อสารแล้วก็ในเรื่องของแกปการการส่งตัวอยู่เป็น
อืม
เป็นบางเคส อย่างนี้ดีกว่านะคะอย่างไรก็ตามทุกภาคส่วนค่ะ
ครับ ครับ
ทั้งคลินิกก็มีคลินิกที่ดีที่พยายามเข้าใจดูแลคนไข้ของเขาเอง แล้วก็เกินศักยภาพก็ส่งต่อ ซึ่งการส่งต่อในเรื่องของปชเนี่ยบอกแล้วมีกองทุนรองรับอยู่ค่ะ แต่อาจจะมีแกปตรงนี้แหละเรื่องการสื่อสารและประชาชนเอง ซึ่งจากเคยที่มีใบส่งตัวอยู่ก่อนแล้วกับ จะต้องมารับเนี่ยอาจจะต้องมีการการสื่อสารและทำความเข้าใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ